ความหมายของเครื่องมือโปรแกรม AI ในรูปแบบของภาษามือ Artboard Tool เป็นเครื่องมือในการเพิ่มและลบกระดาน Artboard ที่ใช้ในการสร้างผลงาน Hand Tool เครื่องมือที่ใช้ในการเลื่อนหน้าจอหรือการจับหน้าจอเลื่อนอย่างอิสระโดยไม่ใช้ Scroll Bar เลื่อน Eyedropper Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการดูดสีจากชิ้นงาน นอกจากดูดสีแล้วยังมีการดูดค่าต่างๆด้วย เช่นสีขนาดของเส้นขอบและสีขนาดของตัวอักษร Symbol Sprayer Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพ่นสีออกมาเป็นรูปที่กำหนดไว้ในฝั่งของ Panel Shaper Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดรูปทรงต่างๆ เช่น วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และยังสามารถรวมภาพตัดภาพได้อีกด้วย Reflect Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการกลับด้านวัตถุ วิธีการใช้งานให้คลิกที่วัตถุที่ต้องการจะกลับด้านหรือพลิกด้าน Scissor Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดแยกส่วนชิ้นงาน Scale Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการย่อขยายขนาดของวัตถุรวมไปถึงรูปภาพและตัวอักษร Width Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขยายเส้นให้กว้างขึ้น Free Transform เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการย่อขยายหรือหมุนวัตถุที่จะย่อขยายทั้งหมด ย่อขยายเฉพาะจุดก็ได้ Shape Builder Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างวัตถุ การใช้วัตถุหลาย ๆ ชิ้นมาซ้อนๆกันแล้วทำการรวมกัน Perspective Grid Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างตารางมุมมองแบบ3มิติขึ้นมาทำให้เราเห็นภาพที่จะวางตามมุมมองต่างๆได้ Gradient Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการไล่สีแบบไล่เฉดสี Mask Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างจุดเติมสีเพิ่มเติมไปยังพื้นที่กริดที่มีสีอยู่ Blade Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการไล่ระดับของวัตถุ 2 ชิ้นขึ้นไป ไม่ว่าจะอยู่การไล่ระดับสีหรือการไล่ระดับเส้น Column Graph Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างกราฟแท่งแนวตั้ง Slice Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหั่นชิ้นส่วนเป็นส่วนๆในตอนที่เรา Export งาน Zoom Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการย่อหรือขยายหน้าจอ Group Selection Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกชิ้นงานที่ถูกจัดกลุ่มอยู่ได้โดยไม่ต้องยกเลิกกลุ่มก่อน Direct Selection Tool เมาส์ขาวหรือเมาส์ลูกศรเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกจุดของวัตถุ เช่น รูปสี่เหลี่ยม ก็จะมีจุด 4 จุดด้วยกัน Add Anchor Point Tool หรือปากกาบวก เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเพิ่มจุดบนเส้นที่เราสร้างขึ้นมา Delete Anchor Point Tool หรือปากกาลบ เป็นเครื่องมือที่ตรงข้ามกับ Add Anchor Point Tool นั่นคือเอาไว้ลบจุดที่เกินเข้ามา Anchor Point Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงเส้นแก้ไขดัดแปลงเส้น Curvature Tool หรือปากกาโค้ง เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำเส้นโค้ง Type Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างข้อความ Pen Brush Tool พู่กันวาดรูป เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดรูปได้อย่างอิสระ Line Segment Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างเส้นตรง Pencil Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพแบบอิสระ Rectangle Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัส Box Brush Tool พู่กันวาดรูปที่วาดรูปได้อย่างอิสระ แต่เมื่อเส้นที่วาดทับกับเครื่องมือนี้จะทำการรวมภาพด้วยกันเป็นชิ้นเดียวกัน